เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆ แต่ซีรีส์เนี้ยเขานำเสนออย่างแยบยลนะคะ จนมันกลายเป็นความบันเทิง ถ้าลองคิดดีๆนะ มันเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ ถ้าดูว่าความจริงแล้วนั้นเนี่ย เราทุกคนก็ in Borderland ค่ะ ซึ่งความจริงเนี่ยก็เป็นแบบนั้นค่ะ ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ถ้าดูดีๆแล้วตั้งใจ เราจะเข้าใจความหมาย เราอาจจะเปลี่ยน mindset ในการมีชีวิตของเราเองไปได้เลยนะคะ เพราะว่าในซีรีส์นี้เนี่ยมีคำตอบ ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตตามหน้าไพ่ กำลัง สติปัญญา จิตใจ สังคมหรือทีม มันจะเป็นส่วนประกอบที่เกิดขึ้นเป็นตัวเรา อันตรายจากเกมต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่รอบตัวเราเช่นกัน อยู่ที่เราเนี่ยจะมีมุมมองต่อการมีชีวิตอย่างไร และชีวิตเนี่ยจะมีค่าหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง อย่าตายแม้แต่จะคิด เพราะเราทุกคน in Borderland สอง แล้วก็จะมาพูดถึงบทวิเคราะห์เกมสะท้อนความตายในความหมายของโลกจริง Alice in Borderland Season สอง บน Netflix สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
俺はただ知りたいんだ。このイカれたゲームが何なのか。
หลังจากซีซั่นแรกที่ผ่านไปใน Alice in Borderland นะคะ เกาลัดเนี่ยเคยให้ความเห็นกับซีรีส์เรื่องนี้ไว้นะคะว่ามันก็คือหนัง feel good นะที่บอกให้เราเนี่ยสู้ต่อไปในการมีชีวิต ทีนี้พอซีซั่นสองมาเนี่ยเกาลัดก็ไม่พลาดนะคะ แล้วมันเนี่ยก็เล่าต่อจากจุดเดิม ทั้งเนื้อหาแล้วก็ความหมายในเรื่องการต่อสู้ในการมีชีวิต แต่ในซีซั่นนี้นะคะ มันกลับกว้างขึ้นที่เล่าถึงปมของบุคคลแล้วก็ที่เจ๋งนะคะ ก็คือเกมทุกเกมเนี่ยเขาสะท้อนอันตรายในสังคมอย่างชัดเจนค่ะ เกมเนี่ยก็จะสะท้อนความตายในความหมายของโลกจริง ว่าเกมต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคืออะไร หมายความว่าอย่างไร แล้วก็สื่อถึงอะไร ซึ่งก็จะอยู่แยกไปอีกคลิปหนึ่งละกันนะคะ ในส่วนของรีวิวนะคะ ซีรีส์ Alice in Borderland สอง เนี่ยมันเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากซีซั่นที่แล้วโดยในภาพรวมนะเก่ารัดว่าซีซั่นนี้เนี่ยทำได้ดีมากขึ้น ก็คือยกระดับมาอีกขั้นหนึ่งของการเล่าเรื่องเนี่ยก็ทำให้มันกระชับ เข้าใจง่าย ทั้งที่เส้นเรื่องเนี่ยมันมีความกระจัดกระจาย แล้วก็เล่าตรงนู้นทีตรงนี้ที แต่ก็ทำออกมาได้อย่างดีนะ เรียกว่าตัดต่อแบบไม่งง แล้วก็ประกอบกับเส้นเรื่องเนี่ยมันเข้าด้วยกันอย่างเนียนๆ แถมยังมีความเท่ในหนังสไตล์แบบญี่ปุ่นอยู่เต็มไปหมดนะคะแล้วก็ส่วนสำคัญนะคะ หนังเนี่ยมันก็ยังเล่าไปถึงประเด็นการตั้งคำถามของการมีชีวิตแบบเดียวกับซีซั่นที่ผ่านมานั่นเอง Alice in Borderland สอง นะคะ เขาจะเล่าโดยกระจายความสำคัญตัวละครมากขึ้น มากกว่าในซีซั่นแรก แล้วก็ตัวในซีรีส์เนี่ย ก็จะแบ่งส่วนของหนังเนี่ย ออกเป็น Comfort Zone กับ Danger Zone ส่วนของ Danger Zone นะคะ ก็คือ ส่วนของการเล่นเกมที่พวกตัวละครหลักเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม ส่วนนี้เนี่ยทำได้ดีแทบทุกเกมนะคะ นั่งดูไปก็ลุ้นไปอ่ะ เหนื่อยไป ส่วน Comfort Zone ในซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบพักสบายๆ ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละคร flashback ของตัวละคร ก็ทำให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยก็จะได้มีโอกาสพักบ้างค่ะ โดยที่ใช้เวลาในช่วงพักเนี่ยเขาจะพยายามเพิ่มความอินในการระทึกกับเกมต่อไป เรียกว่าเขาเนี่ยไม่ปล่อยเวลาทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เลยค่ะ อีกหนึ่งส่วนที่ต้องชมนอกจากเนื้อหาการเล่า ก็คือตากล้องนะคะ คือภาพเรื่องนี้ถือว่าสวยมากนะ แล้วจังหวะของการถ่ายก็ค่อนข้างดี ซีนกดดันเนี่ยก็ดูกดดันจริงๆ ซีนแก้ผ้าก็แบบเหมือนแวบๆเฉียดฉิวอะซีนแอคชั่นนี่ก็ยอมเลยนะคะ ก็คือเก่งมาก ทั้งในเกมเนี่ยวิ่งไล่จับ ในฉากบู๊ระยะประชิด ก็เรียกได้ว่าจับอิริยาบถของนักแสดงและองค์ประกอบของภาพมาอยู่ในจอสี่เหลี่ยมให้เราดู ก็แบบจัดว่าได้ดีเลยอะค่ะ ทีนี้เรามาดูจุดเสียของซีรีส์เรื่องนี้บ้าง บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลในเรื่องของการตาย เช่น แขนขาดตาย แต่โดนปืนอัดใส่ไม่ตายอะไรแบบเนี้ย บางสถานการณ์ในบางเกมเนี่ยหาคำตอบเนี่ยง่ายไปนิดนึง แล้วก็อีกอย่างคือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ให้ทุกคน เพราะความยากของเนื้อหาและความซับซ้อนของการเล่นในแต่ละเกม อาจจะไม่ถูกใจคนหลายคน แล้วก็บ่นว่างง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง ถ้าเทียบกับ Squid Game ที่ได้รับความนิยมมากกว่า ส่วนตัวสำหรับเกาลัดว่าเรื่องนี้ดีกว่าเยอะค่ะ แต่ Squid Game เนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจคนทั่วไปมากกว่า ด้วยเนื้อหาที่มันชัดๆ เล่นบอกมาเลยว่าคือการชิงเงิน แล้วก็เป็นเกมที่เข้าใจง่ายมากกว่าทั่วไป อ้อ แต่ที่น่าแปลกใจอีกเรื่อง อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้สร้างจากมังงะ เกาลัดเนี่ยไม่เคยอ่านหรอกนะคะ แต่เท่าที่อ่านโดยทั่วไป พระเอกในมังงะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีสาม skill นี้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง มองโลกในแง่บวก สอง ไม่ยอมแพ้ และ สาม ปลุกระดมเพื่อนได้ แต่อาริสุกลับไม่มี มี skill แค่มองโลกในแง่บวกอย่างเดียวค่ะ อีกสอง skill นะคะ กลับไปอยู่ที่อุซังินะคะ นางเอกของเรื่องนั่นเอง
てのゲームが終わったら何がわかる？
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ซีรีส์เนี่ยสื่อสารกับผู้ชมแบบหนึ่ง
アリスはそんなに元の世界が楽しかった。
แต่เป็นความจริงเนี่ยกลับเป็นอีกแบบหนึ่ง
あの時の私が必死で。
นั่นก็คือซีรีส์เนี่ยพยายามจะบอกว่าอาริสุเนี่ยเก่งในเกมหัวใจที่เล่นกับจิตใจ แต่พอตัวเองเจอของจริงในเกมของควีนโพแดงเนี่ยกลับแพ้ไม่เป็นท่าค่ะ เพราะจริงๆตรงนี้นะคะมันมีประเด็นแฝงไว้ตรงนี้สองอย่าง นั่นก็คือหนึ่งในทุกเกม จริงอยู่นะคะที่หน้าไพ่เนี่ยจะบอกว่าหัวใจหลักของเกมเนี่ย แต่ทุกเกมถ้าเราสังเกตดีๆ มันต้องใช้การประกอบกันมากกว่าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตใจสติปัญญาและทีมค่ะ สอง อาริสุไม่ได้เก่งเกมหัวใจ แต่อาริสุเนี่ยจะเก่งในเกมดอกจิกค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ อาริสุเนี่ยไม่เคยเคลียร์เกมได้ด้วยตัวเองเลยสักครั้งเดียว คือมันต้องมีใครสักคนเนี่ยอยู่ด้วยตลอด เพราะอาริสุไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพัง ลองปล่อยให้อยู่คนเดียวรับรองอาริสุน่าจะไม่มีทางรอดค่ะ เกาลัดก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ เหมือนรีวิวในซีซั่นแรกว่ามันคือหนัง feel good อีกเรื่องหนึ่งที่ให้เรามองโลกแบบสวยงามมากขึ้น แล้วก็มองเห็นคุณค่าในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ここには希望なんてないのかも。
ความสนุกก็เราให้สิบเต็มสิบนะ คือมันก็สนุกทุกตอนในซีซั่นน่ะ ก็เล่าเรื่องดีได้เห็นเส้นทางที่หลากหลายของตัวละครหลัก เสียดายคือมันสั้นไปนิด เพราะมันสนุกจนรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันสั้น เนื้อหาเนี่ยก็ให้สิบเต็มสิบนะ คือรู้สึกว่ายอดเยี่ยมนะ คือเขานำเสนอความตายมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด ส่วนรายละเอียดเนี่ยรอไปดูคลิปบทวิเคราะห์นะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยก็ให้สิบเต็มสิบนะ ลำดับการเล่าและการจัดการเนื้อหาที่มีมากมายเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีค่ะ ภาพเนี่ยก็ให้สิบเต็มสิบนะ เพราะมันถือว่าการเล่าเรื่องด้วยภาพเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้ลำดับและการจัดเนื้อหา แล้วคือย้ำด้วยว่ามันเป็นซีรีส์ มันไม่ได้เป็นหนังใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่แบบว่าเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยกราฟิกที่ระดับซีรีส์เนี่ย คือมันโอเคแล้วอะ มีซีนสวยๆเยอะ มีซีนเท่ๆเยอะ แบบก็สไตล์ญี่ปุ่นอะ ส่วนอื่นๆก็คือให้สิบเต็มสิบ เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆ แต่ซีรีส์เนี้ยเขานำเสนออย่างแยบยลนะคะ จนมันกลายเป็นความบันเทิง ถ้าลองคิดดีๆนะ มันเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ ถ้าดูว่าความจริงแล้วนั้นเนี่ย เราทุกคนก็อินบอร์เดอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งความจริงเนี่ยก็เป็นแบบนั้นค่ะ ภาพรวมก็ให้สิบเต็มสิบเลย คือรู้สึกยอดเยี่ยมกว่าภาคแรก ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ถ้าดูดีๆแล้วตั้งใจ เราจะเข้าใจความหมาย เราอาจจะเปลี่ยน mindset ในการมีชีวิตของเราเองไปได้เลยนะคะ เพราะว่าในซีรีส์นี้เนี่ยมีคำตอบ ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตตามหน้าไพ่ กำลัง สติปัญญา จิตใจ สังคมหรือทีม มันจะเป็นส่วนประกอบที่เกิดขึ้นเป็นตัวเรา อันตรายจากเกมต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่รอบตัวเราเช่นกัน อยู่ที่เราเนี่ยจะมีมุมมองต่อการมีชีวิตอย่างไร และชีวิตเนี่ยจะมีค่าหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ
ようこそ最後のゲーム会場へ。
全てのゲームをクリアしたら元の世界に戻れるのか。
真実が知りたきゃ俺と真剣勝負しろ。
เกร็ดเพิ่มเติมค่ะ ความเชื่อเรื่องเขตแดนของความตาย จากชื่อนะคะก็ Alice in Borderland Borderland เนี่ยมันหมายถึงเขตแดน และซีรีส์นี้เนี่ยคือการตั้งคำถามกับการมีอยู่ของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย Borderland เนี่ยก็คือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายค่ะ ซึ่งตรงกับความเชื่อของญี่ปุ่นเรื่องการข้ามแม่น้ำแห่งความตาย ซันสึ ที่แบ่งมนุษย์ที่เป็นแล้วก็ตายแล้วออกจากกัน ในซีรีส์นะคะเฉลยในตอนจบว่าตัวละครที่อยู่ใน Borderland ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเจอปรากฏการณ์อุกกาบาตตกใส่แล้วโคม่า จนกลายเป็นเรื่องราวใน Borderland ซึ่งกินเวลาจริงเนี่ยภายในหนึ่งนาที เท่ากับว่าทุกวินาทีของความตาย เราต้องสู้เพื่อจะมีชีวิตอยู่ และเลือกที่จะไม่ข้ามแม่น้ำนั้นไป แต่ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ถึงแม้พวกเขาจะจำอะไรไม่ได้เลย แต่เชื่อว่า mindset ของพวกเขาก็เปลี่ยนไป คนที่เคยอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นความตาย จะใช้ชีวิตอย่างรอบคอบมากขึ้น ตระหนักถึงการมีชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่กึ่งเป็นกึ่งตาย แล้วฟื้นขึ้นมาบอกว่าตัวเองกลายเป็นคนเห็นผี แบบนี้อันนี้เหนื่อยค่ะ แต่ที่เหนื่อยกว่าก็ตรงที่ดันมีคนเชื่อนี่แหละ แทนที่จะตระหนักถึงการที่มีอยู่ ดันไปเอาความตายออกมาขายอีก อันนี้ก็เหนื่อยจัดๆเลย ความคล้ายกันของ Alice in Borderland กับ Alice in Wonderland นะคะ นอกจากชื่อที่มันพ้องกันแล้วอะ ชื่อตัวหลักเนี่ยมันก็เหมือนกัน ก็คืออาริสุก็เท่ากับ Alice กระต่ายใน Wonderland ก็มาจากชื่อของนามสกุลนางเอก อุซงิก็หมายถึงกระต่ายนะคะ The Hatter ใน Wonderland ก็มาเป็นชายขายหมวกใน Bleach ตัวละครสำคัญที่อลิสหรืออาริสุต้องเจอก็คือควีนโพแดง แล้วก็มีการกินน้ำชาที่มันเหมือนกัน แล้วก็มีการเล่น อ่าเขาเรียกว่าโครเกตนะคะ โดยใช้แบบเหมือนกับใน Alice in Wonderland อะ แต่ใน Alice in Wonderland อะจะใช้เป็นนกกระยางในการตี นอกจากนี้นะคะ Alice in Wonderland เนี่ยก็ได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณกรรมคลาสสิกของโลก ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็สะท้อนความหมายของการมีชีวิตเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ